สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนั่งขับครับผม ใส่ได้ตั้งแต่ 21 แรงจนถึง 60 แรงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 6 แถว 6 แถวจานคู่ครับ รุ่นจานเป็นแบบลูกปืนเป็นแบบบูทนะครับ จานรุ่นนี้ครับผม ใช้ดีมากครับขายดีมากครับรุ่นนี้ นี่ครับ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ1เมตร30ระหว่างขาก็จะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซนนะครับนี่ครับ25เซนครับ จานแหวกเป็นขนาด10นิ้วนะครับ นี่ครับ ใช้แบกล่องดินล่องหญ้าได้ดีนะครับรุ่นนี้ขนาด10นิ้วใหญ่ครับ ถังข้าวใส่ได้ถังละ10กิโลนะครับ ใส่ได้ถังละ10กิโล สองถังก็20กิโลครับ นะครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมครับ หลุมละประมาณ5-6 เมตรนะครับ ต่อหลุม จะห่างกันสักประมาณ 20-25 เซนนะครับ ต่อหลุมครับ ครับรถไถนั่งขับนะครับ ขายดีมากครับรุ่นนี้ ขาตัวนี้ก็เป็นตัวกบตกกบข้าวนะครับนี่ครับ ข้าวจะลงตามสายยางนี่ครับ ลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ ตัวขาตัวนี้ก็จะกบนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับนี่ ครับใส่รถไถนั่งขับนะครับนี่ครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-469-9224 ครับผม ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ